ภาพเปิดพิธีโอลิมปิกตอบว่ามาจากประเทศอะไรนะครับที่จัด
เปิดงานด้วย
ค่ะ นะคะน้องข้าวจะเริ่มก่อนหรือให้นะฮะน้องบีเบ
ให้เบมเริ่มก่อน
โอเคบีเบเริ่มก่อนนะ
เดี๋ยวเธอจะให้ตอบเป็นอะไร
ตอบเดี๋ยวมีภาพแล้วตอบชื่อประเทศครับว่าอยู่ที่ไหนโอเคนะฮะ
ประเทศมีกี่ประเทศข้าว
คนละสี่สิบห้าวินะครับผม พร้อมแล้ว
ผ่านเลย
อ่ะ พร้อมแล้วเริ่มครับไปแล้วฮะ ประเทศอะไรครับ
ฝรั่งเศส
ข้ามได้นะ
ฝรั่งเศสก็ได้ค่ะ
ฝรั่งเศสถูกครับ น้องข้าวครับ
คุยข้ามค่ะ
ข้ามนะสามวิครับ น้องข้าวใหม่ครับ
ข้ามค่ะ
ข้ามนะสามวิครับ น้องข้าวใหม่ครับ ข้ามได้นะลูก ข้ามนะสามวิครับ น้องข้าวใหม่ครับ ข้ามนะสามวิครับ
ได้
น้องข้าวใหม่ครับ ข้ามนะสามวิครับ
ออกมาเร็วนะ
น้องข้าวใหม่ครับ
อินโดอินโดปะอินโดปะไม่ใช่ใช่เป็นของรวม
หมดเวลาครับผมน้องบีเบฟชนะชุดนี้ครับ
ตอบข้อเดียว
<laughs>